กระบวนการยุติธรรมวิปริต เบนซ์_เรซซิ่ง ถูกจับข้อหา สมคบค้ายาเสพติด ติดคุกล่วงหน้า 6 ปี ชีวิตและครอบครัวเสียหายมากมาย แต่เมื่อศาลยกฟ้อง ไม่มีใครต้องรับผิดชอบแม้แต่คนเดียว พันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร 6 พฤศจิกายน 2566
เนื่องจากพระราชบัญญัติยาเสพติดเนี่ยมีบทบัญญัติเรื่องสมคบซึ่งมันเลื่อนลอย นะฮะมันเลื่อนลอยมานานแล้วนะฮะ คือพูดง่ายเป็นตัวการไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนไม่ได้เป็นอ้าวโดนมาโดนสมคบ ถ้าเรื่องฆ่าคนตายไม่มีสมคบนะ แต่ยาเสพติดเนี่ยเนื่องจากเขาเห็นว่าเป็น ปัญหาที่สำคัญร้ายแรงต่อบ้านเมือง ก็เลยบทบัญญัติมีบทบัญญัติเรื่องสมคบขึ้นมา แต่ที่การพิสูจน์ความผิดเรื่องสมคบเนี่ยมันยาก และส่วนใหญ่เนี่ยศาลยกฟ้อง 8-90% นะที่ดำเนินคดีเนี่ย แต่ทำให้ตำรวจที่จับกุมแจ้งข้อหาเนี่ยได้หน้า ได้เป็นข่าวแต่ความชอบไป จับคนนู้นจับคนนี้ข้อหาสมคบ ใช่ไหมฮะแล้วสุดท้ายก็หลุดอย่างกรณีเบนซ์เนี่ยสุดท้ายมันหลุด ข้อหาสมคบเนี่ย แล้วใครรับผิดชอบล่ะครับที่เขาต้อง อยู่ในเรือนจำไปตั้ง6 ปี คือมันไม่ควรมีการแจ้งข้อหา นะฮะแจ้งข้อหาเนี่ยมันจะต้องชัดเจน นะฮะและสุดท้ายศาลต้องพิพากษาลงโทษ โดยหลักนะฮะ มันจะต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้นถ้าเราจำได้คดีเบนซ์เนี่ยก็ไม่ได้แจ้งข้อหาทันทีนะ อยู่ระหว่าง จะแจ้งไม่แจ้งแม้ทั้งแพทภรรยาเขาก็ถูกแจ้งไปด้วย เรื่องข้อหาฟอกเงิน นะทั้งที่ เบนซ์ซึ่งเป็นสามีอ่ะเอาตังค์ให้ใช้เดือนละ 2-3 แสนบาท ก็ยังไปโดนมั่วไปเรื่องข้อหาฟอกเงินดีว่าอัยการสั่งไม่ฟ้อง นะฮะแต่อย่างคดีของเบนซ์เนี่ยข้อหาสมคบเนี่ยผมก็พูดมาตั้งนานแล้วว่า จริงๆเนี่ยความผิดข้อหาสมคบเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดหลักตาม กฎหมายอาญา นะฮะในเรื่องของความรับผิดทางอาญาทางอาญามันไม่เรื่องตัวการผู้สนับสนุน นะฮะ มันก็ต้องควรจะเป็นเช่นนั้น อันนี้เป็นเรื่องลวงโลกมันเป็นเงินชดเชยตามพระราชบัญญัติ ค่าตอบแทนผู้เสียหายนะฮะแล้วก็จำเลยในคดีอาญาในกรณีที่ต้องติดคุกแล้วก็ศาลพิพากษายกฟ้องเนี่ย ก็จะไปขอรับเงินเยียวยาได้ติดคุกไปกี่วันนะฮะก็ได้วันละ500 บาท นะฮะในข้อที่มันมี2ปัญหานะฮะในข้อที่จริงเนี่ยไม่ได้จ่ายง่ายๆนะ เพราะมีเงื่อนไขตามพรบนี้เขาบอกว่าจะต้องเป็นกรณีที่ศาลพิพากษาว่า ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ซึ่งมันศาลจะไม่พิพากษาอย่างนี้ ศาลจะพิพากษาว่ายกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย ใช่ไหมฮะยกประโยชน์เขาไม่จ่าย เพราะเงื่อนไขของเขาบอก ต้องเป็นกรณีที่ศาลพิพากษาว่าไม่ได้กระทำความผิด ก็ตลกอ่ะก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายนี้นะฮะที่คนไปขอเนี่ย100 รายเนี่ยได้ไม่เกิน5 ราย แต่เป็นข่าว นะฮะแล้วกระทรวงยุติธรรมพูดตรงก็มั่วเรื่องพรบเนี่ยได้จ่ายเงินไปปีละเท่านั้นเท่านี้กี่ร้อยล้านบาทอันนี้เป็นเรื่องผู้เสียหายเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องผู้ต้องหา ผู้ต้องหานี่ไม่ได้ได้เงินง่ายๆเลยนะฮะ นะเว้นแต่ค้ำการเขาจะให้อย่างเช่น แม็กมวยไทยที่โดนยาเสพติดเหมือนกัน ก็ไปยื่นขอก็ไม่ได้นะ นี่คือปัญหาการทำงานของหน่วยราชการไทยมีแต่เรื่องการประชาสัมพันธ์คุยโม้ขโมงโฉงเฉง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งว่า แม้จะได้นะก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะต้องการ อย่าเอามาพูดว่าอ๋อไม่ต้องกังวลเดี๋ยวไปขอตังค์ วันละ500มันไม่ใช่มันต้องไม่มีกรณีอย่างนี้มันต้องไม่มีเกิดขึ้น อย่างเบนซ์เนี่ยเขาเสียหายสมมติว่าเอา3 ปีติดคุกฟรีไป3 ปี การติดคุกฟรีมันไม่ได้หมายถึงว่าสูญเสื่อมเสียเสรีภาพอย่างเดียวนะ ความเสียหายต่อชื่อเสียงครอบครัวนู่นนี่นี่นั่นเขาเยอะแยะมากมาย ใครรับผิดชอบไปถามตำรวจตำรวจบอกว่าไปตามพยานหลักฐาน นะฮะอัยการก็บอกว่าก็มีพยานหลักฐานพอฟ้องก็ฟ้อง ศาลก็บอกว่าเมื่อไม่มีหลักฐานชัดเจนก็ยกฟ้อง ไม่มีใครรับผิดชอบเลย ไม่ว่าจะในทางกฎหมายกฎหมายไม่มีอยู่แล้ว ในทางความรู้สึกจะไม่มีใครออกมาขอโทษเบนซ์เลย แล้วเบนซ์นี่ก็มีมลทินไปนะ สมมติว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ผิดการทำผิดจริงๆนะและศาลยกฟ้องเพราะว่ายกประโยชน์ความสงสัยให้จำเลย คนจำนวนมากก็ยังคิดว่าเบนซ์อาจจะเกี่ยวข้องแต่หลักฐานไม่ถึงคดีเบนซ์เนี่ยนะฮะก็ เบนซ์เนี่ย เขาก็ถามว่าใครจะรับผิดชอบเขาก็ถามอยู่นะ แต่ก็ไม่เคยมีใครตอบ มีไหมตำรวจที่ได้หน้าได้ตากันไปช่วงนั้นเนี่ยหึมหำหึมหำอะไรกันคนนั้นเป็นพระเอกอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ได้ยินใช่ไหม หายไปไหน